สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับ เป็น Canon นะครับ IXUS หนึ่งแปดห้า นะครับ สภาพ body มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยสีลอกหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วน ยางด้านข้างตัวนี้นะครับยังมีอยู่นะครับ ถ้ากล้องตัวไหนมีนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะเสื่อมตามกาลเวลาแล้วก็จะหลุดไปนะครับ ตอนนี้มันมีมาด้วยนะครับ ผมก็เลย แปะเทปใสไว้ให้นะครับ เพื่อกันมันหลุดนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนะครับ ก็จะมีนะครับแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตแท้ให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วน Memory Card นะครับ ผมไม่ได้แถมไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆ หาซื้อได้นะครับ ในกลุ่มคนรักกล้องดิจิตอลนะครับ เป็น ให้ซื้อของแท้มาใช้นะครับ ตอนนี้ผมเอามาลองให้ดูเฉยๆนะครับ ใส่แบตเข้าไปนะครับ ล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องคือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ขอแจ้งตำหนิไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือจอตรงฝั่งขวานะครับ ขอบมันจะขาวหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ส่งผลต่อภาพนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตำหนิที่หนึ่งก็คือหน้าเลนส์จะมีรอยนะครับ เวลาถ่ายแล้วภาพมันจะออกฟุ้งๆหน่อยนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ หันหาแสง ถ้าหันหาแสงนี้ภาพมันก็จะออกฟุ้งๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีแสงนะครับ มันก็จะฟุ้งอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ชัดเท่าที่เราหันไปหาแสงนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ่ายได้รูปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนบรูปที่ได้จากกล้องตัวนี้ไว้ให้นะครับ ไปดูที่การซูมเข้าซูมออกนะครับ ปกติดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับ ตัวเลนส์ ซูมดูแล้วไม่มีฝุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ซูมสุดไม่มีฝุ่นนะครับ ไปดูวิธีการถ่ายกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้กล้องโฟกัสแบบนี้นะครับ และกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ เป็นการถ่ายรูปนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้หันหาแสงนะครับ ภาพมันก็จะฟุ้งเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ถ่ายได้รูปสวยแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะเปิดปิดแฟลชนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่โหมด auto นะครับ การเปลี่ยนโหมดนี้ก็กด คำว่า auto นะครับ กดคำว่า auto ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ นะครับ กดคำว่าเซตนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะสามารถ เลือกโหมดต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่นะครับ โหมดนะครับ ตัว P แล้วกันนะครับ ในโหมด P นี้นะครับ จะสามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้เองนะครับ ก็จะมีการเปิดปิดแฟลชที่เยอะมากขึ้นนะครับ ต่างกับโหมด auto นะครับ ที่จะมีแต่แฟลช auto นะครับ ผมจะตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ จะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้เราออกจากโหมดอัตโนมัติก่อนนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ตอนนี้แฟลชยิงติดปกติเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชาร์จได้เร็วเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็ จะพาไปดูที่โหมดถัดไปนะครับ ก็เราก็กดคำว่าเซตได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่โหมด P แล้วนะครับ เลื่อนมาทางด้านขวาก็จะมีพวกโหมดการถ่ายรูปบุคคลนะครับ ตัวนี้จะถ่ายคนได้สวยเลยนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ หลายโหมดให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนก็มีนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาทางด้านขวามือนะครับ ที่แถบเครื่องมือนี้ก็จะเปลี่ยนโหมดไปอีกนะครับ แต่ละโหมดการตั้งค่าก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ใน เอ ดับเบิลยู บี นี้นะครับ ก็จะมีพวกโหมดก้อนเมฆนะครับ ตัวนี้ก็นิยมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้จะได้โทนภาพสีเหลืองๆหน่อยนะครับ เวลาเราเลื่อนไปแต่ละโหมดนะครับ สีภาพมันก็จะเปลี่ยนออกไปนะครับ ตามที่เราเลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ ไอ เอส โอ นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ จะกดตรงนี้นะครับ นะครับ กล้องก็จะอยู่ที่โหมด auto นะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ให้ทำการกดที่ปุ่มคำว่า auto ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นคำว่าโหมด P นะครับ เพื่อนๆสามารถกดคำว่าเซตแล้วก็เปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะพามาดูที่ปุ่มตัวนี้นะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มการถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อนๆ กดถ่ายแล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะบันทึกไว้ให้นะครับ ตัวนี้ใช้ดูรูปภาพนะครับเพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องตัวนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ หรือว่าในแอป Lemon แปด นะครับ ก็จะมีหลายๆท่านได้รีวิวกล้องตัวนี้เอาไว้นะครับ ถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปให้แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นปุ่มเมนูนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งค่าต่างๆได้นะครับ พวกวันที่เวลาภาษาอยู่นี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเปิดปิดแฟลช ตอนนี้เป็นพวกลบรูปภาพนะครับ เข้าโหมด auto โหมด P นะครับ โหมดธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายนะครับ กล้องตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ